เคยลองจินตนาการถึงดินแดนแห่งการลงโทษไหมครับ ที่ที่บาปทุกอย่างจะถูกชำระด้วยความเจ็บปวดแบบสุดขั้ว แต่ถ้าเกิดว่าเบื้องหลังความโหดร้ายทั้งหมดนั่น จริง ๆ แล้วมันคือความเมตตาในรูปแบบที่เราคาดไม่ถึงแล้วครับ วันนี้เราจะออกเดินทางไปพร้อมกับพระมาลัย ลงยังนรกภูมิในแบบฉบับความเชื่อของไทย เพื่อไปสำรวจมุมมองเกี่ยวกับความยุติธรรม ที่อาจจะทำให้หลายคนต้องประหลาดใจกันเลยทีเดียว เรื่องราวของเราเนี่ยเปิดฉากมาก็ดุเดือดเลยครับ เมื่อพระมาลัยพระเถระผู้ทรงคุณจากโลกมนุษย์ได้เผชิญหน้าแล้วก็ท้าทายพญายมเจ้าแห่งนรกแบบตรงๆเลย ท่านบอกว่ามองยังไงยังไงก็ไม่เห็นความเมตตาที่พญายมอ้างถึงเลยแม้แต่น้อย เห็นก็แต่ความโหดร้าย แล้วความกระหายที่จะลงโทษเท่านั้นเอง และนี่แหละครับคือคำถามสำคัญที่จะเป็นแกนหลักของเรื่องราวในวันนี้ ตกลงแล้วพญายมเป็นใครกันแน่ เป็นผู้คุมสุดอำมหิตที่สนุกกับการทรมานคนบาป หรือว่าท่านเป็นครูผู้เปี่ยมเมตตาที่จำเป็นต้องใช้วิธีที่เจ็บปวดเพื่อสั่งสอนกันแน่ เอาละครับ เรามาเริ่มเจาะลึกประเด็นโต้แย้งทางปรัชญานี้กันเลยดีกว่า ซึ่งมันก็คือการปะทะกันทางความคิดระหว่างพระอรหันต์กับผู้ปกครองดินแดนยมโลก คือสำหรับพระมาลัยแล้วเนี่ยคำว่าเมตตามันชัดเจนมากเลยนะครับ มันก็คือความรัก ความสงสาร และความปรารถนาดีต่อทุกชีวิตอย่างเท่าเทียมกัน ไม่มีแบ่งแยก ไม่มีเงื่อนไข ซึ่งนี่ก็คือไม้บรรทัดทางศีลธรรมที่ท่านใช้ในการมองการกระทำของพญายมนั่นเอง จากมุมมองของพระมาลัยสิ่งที่ท่านเห็นในนรก มันคนละเรื่องกับความเมตตาเลยครับ ท่านเห็นแต่การลงโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่า การทรมานแบบไม่มีที่สิ้นสุด ซึ่งมันดูเหมือนการกระทำที่ขับเคลื่อนด้วยความโหดร้าย มากกว่าความปรารถนาดี แต่เดี๋ยวก่อนครับ เรื่องราวมันมักจะมีสองด้านเสมอ ทีนี้เราลองมาฟังคำอธิบายจากฝั่งของพญายมกันบ้างดีกว่า ว่าท่านมีเหตุผลอะไร เบื้องหลังการกระทำเหล่านั้น โอ้โห ตรงนี้พญายมท่านอธิบายได้น่าสนใจมากเลยนะครับ ท่านเปรียบเทียบบทบาทของตัวเองเหมือนกับพ่อแม่หรือครูอาจารย์เลย คือถึงจะรักลูกรักศิษย์แค่ไหน แต่พอทำผิดกฎก็ต้องมีบทลงโทษใช่ไหมครับ ซึ่งการลงโทษนั้นเนี่ยมันไม่ได้มาจากความเกลียดชังเลยนะ แต่ทำไปเพื่อสั่งสอนให้พวกเขาได้เรียนรู้และปรับปรุงตัวให้ดีขึ้น และนี่คือประโยคสรุปที่ทรงพลังมากจากพญายมครับ ท่านยืนยันเลยว่าการลงทัณฑ์สัตว์นรกทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากความเมตตาอย่างแท้จริง เป็นการกระทำที่จำเป็นให้พวกเขาได้สำนึกในบาปที่ตัวเองก่อขึ้น เป็นการเปลี่ยนมุมมองจากการทรมาน ให้กลายเป็นการสั่งสอนนั่นเอง แต่มันยังไม่จบแค่นั้นครับ เรื่องมันซับซ้อนไปกว่านั้นอีก เพราะตัวตนของพญายมเองนี่แหละ ที่น่าทึ่งมาก คือท่านเป็นทั้งเทวดาครึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นสัตว์นรกอีกครึ่งหนึ่งในเวลาเดียวกัน หมายความว่าในขณะที่ร่างส่วนหนึ่งกำลังเสวยสุขแบบทิพย์ ร่างอีกส่วนก็ต้องทนทุกข์ทรมานไปกับการตัดสินและลงโทษคนบาป มันเป็นหน้าที่ที่ผูกติดอยู่กับกฎแห่งกรรมโดยตรงเลย เอาละครับ เมื่อการถกเถียงเชิงปรัชญาสิ้นสุดลงก็ถึงเวลาพิสูจน์ให้เห็นกับตา พญายมก็เลยอาสาพาพระมาลัยทัวร์ขุมนรกต่างๆ เพื่อแสดงให้เห็นบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในการลงโทษแต่ละแบบ จุดประสงค์ของการทัวร์ครั้งนี้ไม่ใช่แค่สำหรับพระมาลัยองค์เดียวนะครับ แต่มีเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่กว่านั้น คือเพื่อให้มนุษย์โลกอย่างเราๆเนี่ยได้เห็นภาพผลของกรรมแบบชัดๆ จะได้เกิดความเกรงกลัวต่อบาป และก็ไม่กล้าทำชั่วอีกต่อไป และสถานีแรกของการเดินทางก็คือ ยันตปสานรก หรือที่เรียกว่านรกภูเขาบดขยี้ครับ ที่นี่เนี่ยการลงโทษมันสะท้อนบาปกรรมที่ทำมาแบบตรงไปตรงมามากๆ ภาพของนรกขุมนี้บอกเลยว่าน่ากลัวมาก มันคือภูเขาหินสองลูกที่ทำงานเหมือนเครื่องจักรขนาดยักษ์เลยครับ มันจะเคลื่อนที่เข้าหากันเพื่อบดขยี้ร่างของสัตว์นรกที่ถูกโยนเข้าไปตรงกลาง บดแล้วบดอีกแบบไม่หยุดหย่อนเลย และตรงนี้แหละครับคือหัวใจของความยุติธรรมตามกฎแห่งกรรมเลย สไลด์นี้แสดงให้เราเห็นความเชื่อมโยงแบบตรงไปตรงมาสุดๆ ใครที่เคยทรมานสัตว์เพื่อความสนุกสนาน ก็จะถูกบดขยี้เหมือนเป็นสิ่งของไร้ค่า ส่วนใครที่เคยมีความสุขเวลาได้ยินเสียงร้องโหยหวนของคนอื่น ก็จะมาเป็นฝ่ายกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดเสียเอง เป็นความยุติธรรมแบบตาต่อตาฟันต่อฟันชัดๆ เอาละครับไปกันต่อที่สถานีต่อไปในยมโลก ที่นี่เราจะได้เห็นกรรมอีกรูปแบบหนึ่งที่ถูกชดใช้อย่างสาสม ณที่แห่งนี้เราจะเจอกับสระน้ำที่ดูกว้างใหญ่ น้ำใสสะอาดมากเลยนะครับ แต่ความใสสะอาดนี่แหละครับ ที่ซ่อนความตายเอาไว้ พอน้ำในสระนี้มันเย็นจัดจนสามารถฆ่าชีวิตได้ในทันทีเลย เป็นภาพที่ดูเหมือนจะสวยงาม แต่ก็น่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน เห็นไหมครับว่า pattern การลงโทษมันยังคงเหมือนเดิมเลย ก็คือทำอะไรไว้ก็ต้องได้อย่างนั้น ใครที่ตอนมีชีวิตอยู่เคยผลักคนหรือสัตว์ให้จมน้ำตาย โดยมองเป็นเรื่องสนุกสนาน พอตายไปก็จะถูกจับโยนลงไปในสระน้ำเย็นมหาภัยนี้เหมือนกัน เป็นการย้ำเตือนอีกครั้งว่าทุกการกระทำมีผลตามมาเสมอ และแล้วเราก็เดินทางมาถึงสถานที่สุดท้ายของการทัวร์นรกครั้งนี้ครับ แต่ที่นี่บรรยากาศมันเปลี่ยนไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงเลย จากความโหดร้ายที่เห็นกันชัดๆ กลายเป็นความลึกลับที่ชวนให้ขนลุก คือภาพที่เห็นตรงหน้าเนี่ยมันขัดกับคำว่านรกแบบสุดๆ ไปเลยครับ เป็นสนามหญ้าเขียวขจี มีสระน้ำใสสะอาดที่เต็มไปด้วยดอกบัวสวยงาม มันดูเหมือนสวนสวรรค์มากกว่าแดนลงทัณฑ์ซะอีก ซึ่งนั่นแหละครับที่ทำให้มันดูน่ากลัวขึ้นมาทันที ความตึงเครียดมันค่อยๆ ก่อตัวขึ้นครับ สัตว์นรกที่ผอมโซเหมือนไม่ได้กินอะไรมานานมาก ถูกปล่อยตัวออกมา พวกเขาวิ่งกรูกันไปที่สระน้ำแล้วก็ดื่มกินอย่างหิวกระหายจนพุงกาง จากนั้นก็พากันขึ้นมานอนพักผ่อนบนพื้นหญ้าอย่างมีความสุข ทุกอย่างดูเหมือนจะจบลงด้วยดี หรือเปล่านะ แล้วทันใดนั้นเองครับ ความสงบสุขทั้งหมดก็พังทลายลง ด้วยเสียงกรีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส ที่ดังขึ้นมาจากกลุ่มสัตว์นรกเหล่านั้น ซึ่งที่น่ากลัวกว่านั้นก็คือ เรื่องราวในต้นฉบับไม่ได้อธิบายต่อเลยครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเขา ปล่อยให้มันเป็นปริศนาที่ชวนให้เราจินตนาการถึงความน่าสะพรึงกลัวต่อไปเอง และเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่น่าคิดมากๆครับ ในดินแดนที่ทุกสิ่งทุกอย่างถูกควบคุมโดยกฎแห่งกรรม บางทีบทลงโทษที่เจ็บปวดที่สุด อาจไม่ได้มาในรูปแบบที่ดูโหดร้ายเสมอไปก็ได้ แต่อาจจะซ่อนตัวอยู่ในสิ่งที่ดูงดงามและเย้ายวนใจที่สุด บางทีสิ่งที่ตาเห็นอาจจะไม่ใช่ความจริงทั้งหมดเสมอไปก็ได้ครับ